เช้านี้เรามาไลฟ์สด เกี่ยวกับ รายชื่อคนคนที่ร่วม ทำบุญถมที่วัดบ้านศรีเจริญนะคะที่เราได้ แค่บอกบุญนะเพราะว่าอันนี้บอกแถบชาวบ้านเนาะแล้วก็คนที่รู้ข่าวเข้ามาทำนะคะเฮากับสีมาประกาศชื่อเพิ่นไว้ว่าเพิ่นได้ร่วมถมถมที่ วัดที่เป็นหลุมเป็นแอ่งกระทะข้างมีมนะข้างมีม วัดบ้านศรีเจริญได้ร่วมพัฒนาแล้วก็ร่วมทำบุญ ถมนะโดยการนำพระอาจารย์ณรงค์นะคะ แล้วก็ผู้นำผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการผู้ใหญ่ ชาวบ้านทุกท่านร่วมกันนะคะแล้วก็ หลายๆคนที่ร่วมกันเข้ามาทำนะคะใช้ ดินจำนวนน่าจะเป็นร้อยกว่ารถนะคะตอนนี้ที่บอกบุญได้ประมาณ สองสาม วันนี้นะคะ ก็ได้ประมาณ เยอะอยู่นะคะก็จะมีชื่อดังนี้นะคะ เดี๋ยวนะอันอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะจากคนที่เดี๋ยวนะขอดูก่อนเนาะเอาคนที่หนึ่งก่อนเนาะ อ่าพระอาจารย์ณรงค์นะคะอ่า พระอาจารย์ณรงค์วัดบ้านศรีเจริญห้ารถนะคะรถละห้าร้อยบาทนะคะร่วมทำบุญถมที่ข้างเมมวัดเป็นหลุมเป็นแอ่งกระทะใหญ่มากเลยค่ะ ถมนะเวลามีงานบุญมีงานอะไรนี่เราจะได้ใช้สอยกันนะคะ นะคะพระอาจารย์ณรงค์ห้ารถนะคะห้ารถก็คือเป็นเงิน อ่าสองพันห้าร้อยบาทนะคะพัฒนาวัดไปด้วยกันนะคะอันนี้บอกบอกบอกบุญสามวันบอกบอกในเฟซแล้วก็บอกแถบชาวบ้าน นะคะ ท่านที่สองคุณพ่อละไม้คุณแม่จันศรีบุญมากนะคะสองรถหนึ่งพันบาทนะคะ น่าจะใช้ประมาณร้อยกว่าเกือบร้อยห้าสิบรถอะค่ะ สามนะคะคุณพ่อประสิทธิ์คุณแม่ทองสายดอกชบานะคะสองรถหนึ่งพันบาทนะคะ สี่ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีเจริญและภรรยาคุณวันดีเมืองคงสองรถหนึ่งพันบาทนะคะ ห้า คุณศรีธิกรนะคะสายงามพร้อมครอบครัวสองรถหนึ่งพันบาทนะคะค่าไถค่าปรับที่นี้ ต่างหากนะคะ หกคุณสุจิตาเมืองคงสองรถหนึ่งพันบาท เจ็ดคุณปานีคำมาโฮมสองรถหนึ่งพันบาทนะคะ แปดคุณพ่อเล้งคำมาโฮมหนึ่งรถห้าร้อยบาท เก้าคุณพ่อบุญช่วยบุญศรีหนึ่งรถห้าร้อยบาทนะคะ สิบคุณแม่คำเคนตากแดดนะคะอันนี้คือชาวบ้านแล้วก็คนทั่วไปช่วยกันออกหนึ่งรถนะคะห้าร้อยบาท เนาะสิบเอ็ดคุณสยามอิน สกุลนะคะหนึ่งรถห้าร้อยบาทนะคะอันนี้เราบอกบุญได้สามวันนี้เนาะร่วมกับ ทาง พระอาจารย์ณรงค์แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำและคณะกรรมการวัดนะคะ คือเราทำแบบโปร่งใสนะคะ สิบสองบ้านจันแสงนะคะหนึ่งรถห้าร้อยบาท สิบสาม น้องครีมน้องครีมคุณจาคะนะคะ สามรถโอนเงินเข้าแล้ว สองพัน บาทนะคะ สิบสี่คุณพ่อสงครามคุณแม่ลิขิต พรมรายหนึ่งรถห้าร้อยบาทนะคะสิบห้าคุณป้าวาสนา เยซุกเนาะคุณลุงเปิ้ลสองรถหนึ่งพันบาทนะคะ อันนี้คือรายชื่อนะคะแล้วก็ต่อนะคะ คือเราร่วมกันถมถมที่ข้างเมมเป็นที่เป็นหลุมเป็นแอ่งกระทะเวลามีงานมีการน้ำมันท่วมแล้วก็มันที่ไม่เท่ากันนะคะ น้ำท่วมเลยล่ะเป็นแอ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่วัดบ้านศรีเจริญกำลังสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เสาสี่สิบสี่ต้นยกสูงหลังใหญ่มากตอนนี้ทำได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เออแล้วก็ ท่านต่อไปนะคะ ท่านที่สิบหก อ่าศิษย์เอกส, สมยศคุณกัลยารักษ์เคนประคองสองรถหนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็ท่านที่สิบเจ็ด นางสาวเบญจวรรณกลางหอมสองรถ หนึ่งพันบาทท่านที่สิบแปดคุณสังวานดอนแสหนึ่งรถห้าร้อยบาท ท่านที่สิบเก้าคุณจันทิพย์ภารศรีพร้อมครอบครัวหนึ่งรถห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ท่านที่ยี่สิบหจกรุ่งราวันต้นทรัพย์นะคะผู้จัดการ เอ เอ อำเภอกันทรลักษ์นะคะสองรถหนึ่งพันบาท นะคะ ท่านที่ยี่สิบเอ็ดคุณมนตรีจันแก้วพร้อมครอบครัวหนึ่งรถห้าร้อยบาทนะคะ ท่านที่ยี่สิบสองคุณสิทธิพร คุณจัน จริยา คุณ สาธรคุณมาศ โอนเข้าบัญชี หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็คือสองรถนะคะท่านที่ยี่สิบสามคุณสมปรารถนาอินทนะนะคะหนึ่งรถห้าร้อยบาทนะคะท่านที่ยี่สิบสี่นางสาวกนกพรอุดมดีสองรถหนึ่งพันบาทนะคะน้องฝนอยู่ป้ายสำเริงนะคะ ก็ยังรับอยู่นะคะก็ยังรับอยู่ใครสนใจที่จะร่วมทำบุญถมที่วัดบ้านศรีเจริญนะคะ ติดต่อเจ๊มาได้ค่ะโอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงมีคณะกรรมการดูแลอย่างโปร่งใสนะคะเราจะถ่ายทอดสดเวลาวันที่ถมด้วยคือหลังปีใหม่นะคะตอนนี้เราบอกบุญไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ติด งานปีใหม่ยังถมไม่ได้นะคะ ถึง ท่านที่ยี่สิบห้าคุณแม่สุริยานสายชมพูพร้อมครอบครัวสองรถหนึ่งพันบาท ท่านที่ยี่สิบหกคุณพ่อสมศรีนามประสงค์นะคะ สองรถหนึ่งพันบาท ท่านที่ยี่สิบเอ็ดคุณอำไพสืบวงหนึ่งรถห้าร้อยบาท ท่านที่ยี่สิบแปด คุณวิชิต ชัยนะคะญาติปทุม นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็คือรวมๆแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวนะจะนับให้ดูว่าได้เท่าไหร่ได้กี่รถเนาะเพราะว่ามันใช้อยู่ประมาณเกือบร้อยห้าสิบรถเนาะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกนะ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า สี่สิบหกรถค่ะ ตอนนี้ก็บอกบุญได้สามวันได้ ดินที่จะมาถมตรงข้างเมมเป็นแอ่งกระทะของวัดบ้านศรีเจริญก็ได้เกือบ ห้าสิบรถแล้ว มันจะใช้ประมาณร้อยห้าสิบรถนี่ค่ะโดยประมาณอย่าง ไม่เกินไม่เกินนี้ค่ะเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมทำบุญนะคะ อันนี้เราบอกแถบชาวบ้านนะคะ แล้วก็แถบเพื่อนๆเราใครสนใจร่วมทำบุญวัดบ้านศรีเจริญนะคะ ทักเจ๊มาได้โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงวัดบ้านศรีเจริญรถละห้าร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอ่านรายนามนะคะ จริงๆเราบอกแถบนี้นะคะ แล้วก็อู้อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวแล้วก็แวะไป ไป ไปชมศาลาที่ที่สร้างอยู่ที่วัดที่ ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่คนเก่าจนเป็นคนใหม่ แล้วก็หลายๆท่านที่มาร่วมกันสร้างเป็นศาลาหลังที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอกันทรลักษ์เลย ยกพื้นสูงด้านด้านล่างก็ยกสำหรับสายสอยสอยเวลามีงานทำโรงทานนะคะ อืมแล้วก็เป็นชั้นสองแล้วก็ตอนนี้ขึ้นขึ้นกำลังขึ้น ขึ้นโครงชั้นสองอยู่ก็ได้ประมาณห้าสิบจะหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลืออีก ตั้ง ตั้งงบไว้มันน่าจะหมดเยอะอยู่น่าจะหมดเป็นเป็น เกือบสิบล้านอยู่อะค่ะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ อำเภอกันทรลักษ์ค่ะเป็นวัด วัดวัดไม่ใหญ่นะคะเป็นวัดที่ อยู่เทศบาลรอบเมืองอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ นะคะพระ ก็ก็เจ๊กลับมาจากต่างประเทศเมื่อเมื่อหกปีก่อนทางผู้ใหญ่บ้านเก่าก็ขอให้เจ๊เป็น เป็นต้นให้ในการสร้างก็คือก็สร้างด้วยกันนั่นแหละแต่เราให้เราเป็นต้นให้ในการก่อสร้าง เหมือนว่าเป็นกระบอกเสียงให้อย่างนี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะโชคดีทุกท่านค่ะวันนี้เราก็มาบอกบุญเนาะสำหรับท่านที่ร่วมทำบุญก็ก็ได้เกือบสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบนะคะเราก็บอกมาได้สามวันนะคะอันนี้คือแถบชาวบ้านเขาช่วยๆกันที่รู้ข่าวเขาก็มาร่วมช่วยกันค่ะ บางท่าน ก็คือรู้ข่าวก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะเราต้องการถมที่ปรับสถานที่วัด ให้ให้ให้ใช้สอยได้จริงๆเพราะเนื้อที่วัดเราไม่ได้เยอะประมาณหก หกไร่หกไร่ไม่ได้เยอะแล้ว ตอนนี้ก็มีการสร้างศาลาหลังใหญ่เนาะแล้วก็ เอ่อหลายๆอย่างที่ที่ ที่เราทำอยู่อุ้ยศาลาใหญ่มากมาเที่ยวกันนะคะก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมทำบุญกันเนาะเราจะไม่ ไม่นี่นะเราแค่พูดให้ฟังใครอยากทำก็คือเข้ามาทำเราจะไม่ขอเราแค่บอกบุญแค่นี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังทางช่องของเจแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมทำบุญนะคะจะเป็นกระบอกเสียงให้ในแต่ละงานบุญค่ะเราแค่เป็นกระบอกเสียงความศรัทธาหรือความเลื่อมใสของท่านอยู่ที่บุคคลนั้นๆนะคะเราจะไม่ขอ คือใครพร้อมใครศรัทธาใครอยากทำก็ก็แล้วแต่ประมาณนี้จะเป็นคนแบบนี้จะไม่อยากพิมพ์ซองไม่จริงๆเป็นคนไม่ชอบให้พิมพ์ซองนะเพราะว่ามัน ความรู้สึกเราคือถ้าถ้าเราบอกบอกเป็นกระบอกเสียงอย่างนี้คือถ้าอยากทำเขาศรัทธาเขาเข้ามาทำเองเราจะไม่พิมพ์ซองไม่ขอกรรมการอะไรอย่างนี้เราไม่ขอนะเราเป็นกระบอกเสียงแล้วบอกคนไหนที่เขาพร้อมเขาอยากทำกับเราก็ทำก็คือเอาความเต็มใจและความศรัทธาของคนนั้นที่ผ่านมาหนูทำอย่างนี้จริงๆแต่คนเข้ามาเยอะ เยอะเยอะอยู่ก็เรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าอาจจะไม่เยอะเหมือนวัดใหญ่ๆดังๆแต่ก็ทุกท่านเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ขาดสายนะคะก็ มาอยู่บ้านได้หกปีเนาะก็ก็ขอขอทาง ขอทางเข้าวัดขยายทางเข้าวัดกับน้องได้จากเมื่อก่อนทางเข้าวัดน่ะมันได้สามเมตรกว่า เพราะว่าร้านนวดอยู่หน้าวัดเนาะ ก็ขอทางกับน้องข้างๆตอนขอซื้อแหละแต่น้องเขาทานมาฟรีประมาณสามเมตรยาวไปประมาณหกสิบเมตร ก็ขยายทางให้วัดได้เป็น รวมๆแล้วได้เป็นหกเมตรแล้วก็ ขอกับ อบต.หรือนายกเทศบาลสมัยก่อนก็จะเป็นท่านนายกเปิ้ลท่านก็ ช่วงเลือกตั้งนายกก็ท่านก็ได้มาดูดวง ที่ร้านที่ร้านว่า ใครจะได้เป็นสทในในในสังกัดของท่านมั่งก็ชี้ถูกทุกคนถ้าถูกท่านบอกว่าจะมาทำทางคอนกรีตให้ ก็พอเลือกตั้งเสร็จมันตรงหมดท่านนายกท่านก็มีงบพิเศษมาทำทางลงวัดให้ก็เลยได้ทางลงวัด นะคะก็ก็พัฒนาวัดไปเรื่อยๆแล้วก็ อยู่มาก็ได้ ศาลาศาลาแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนชาวบ้านเอามาไว้แล้วก็เอ่อ ลูกสะใภ้เข้าไปไปขึ้นเหยียบขอนแม่ตะเคียนใหญ่นะคะเป็นต้นใหญ่มากอยู่ที่วัดแล้วน้องเขาไม่ได้ขอขมาน้องเขาก็เสียชีวิตโดยกว่าไม่ไม่ทราบสาเหตุกว่าจะทราบสาเหตุก็คือสายไปแล้วก็ได้ขนมาไว้วัดก็ได้เพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่ที่สน.กันทรลักษ์มาร่วมอ่าสร้างเขาเรียกอะไรศาลา ไอไอให้แม่ตะเคียนทองที่นี่แรกๆก็ ก็ลูบให้ชาวบ้านแหละก็ให้หวยแม่นอยู่ เพราะว่าเจ๊จะเป็นคนลูบแล้วก็หวยจะเขาจะถูกกันแล้วจะแม่นเวลาบุญกฐินนี้เจ๊จะให้เลขมันจะแม่น นะแล้วก็มีการทำป้าย อ่าทางเข้าวัดซุ้ม อ่าครบรอบครบรอบอ่า สองปีก็วันเกิดตัวเองด้วย วันวันครบรอบสองปีเอ้ย ร้านเปิดมาประมาณห้าปีแต่ว่าครบรอบสองปีได้ทำซุ้มประตูเข้าวัดบ้านศรีเจริญทำคนเดียว นะเจ๊ทำคนเดียว แล้วก็ได้ได้ ได้ทำซุ้มให้แล้วก็ได้ทำป้ายวัด แล้วก็ป้ายแม่ตะเคียนทุกป้ายที่อยู่ในวัดบ้านศรีเจริญก็ได้ทำแล้วก็เป็นคนออกออกทุนให้ให้ให้คนเดียวประมาณนี้แล้วก็ ก็มีการสร้างพญานาคอยู่หน้าหอระฆังไม่ใช่องค์ใหญ่เป็นปู่ศรีโทกับย่าศรีปทุ มาสององค์เพราะว่าฝันเห็น ฝันเห็นปู่ศรีปทุ ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมาน่ะมาลอยข้างข้าง ข้างข้างหอระฆังเป็นหอระฆังไม้ไม้นะคะก็เลยพอดีเอ่อมีชาวบ้านและพระอาจารย์อยากทำก็เลยไปร่วมทำแล้วก็ไปดูตั้งแต่ต้นจนสร้างเสร็จนะคะก็องค์ไม่ใหญ่แต่ ที่บ้านที่บ้านวัดน่ะจะเป็นเป็นซำเก่าเป็นซำเก่าเหมือนว่า ฝันอยู่นะฝันว่า มีมีผู้ชายน่ะมาบอกให้ไปเอาสมบัติฝันสามครั้ง แต่เจ๊เป็นคนที่ที่ถือศีลแล้วเจ๊น่ะคิดว่าถ้าไปเอาเขาบอกให้ไปแต่งขันห้าตอนตีห้าขันห้าแล้วไปเอาไปเอาคนเดียวเขาในฝันเป็นงูใหญ่มาบอกสามครั้งแต่เจ๊บอกว่าไม่เอาเพราะว่าไม่อยากได้เอาขึ้นมามันก็คนที่รู้ก็มีกิเลสความอยากเห็นอยากรู้อยากได้ของคนมันก็ต้องมีกิเลสมันเป็นทรัพย์ของของดินก็เอาไว้ดินก็ในฝันก็บอกเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ เจ๊จะเป็นคนที่เห็นงูงูงูสีทองตัวเท่าแขนแล้วหางด้วนๆนี่เห็นเห็นประจำเห็นประจำแล้วก็ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเห็นเจ๊จะเห็นประจำทั้งเห็นทั้งฝันประมาณนี้เมื่อก่อน ที่ตรงวัดน่ะมันจะมีงูสองตัวเวลาพระจันทร์เต็มดวงงูใหญ่มากมันจะมาพันเกี่ยวกันแล้วก็จะมีบ่อน้ำโบราณแต่ตอนนี้เขาถมไปแล้วมันเป็นมันเป็นที่เก่าประมาณนี้ เมื่อก่อนเราก็ถมมาทำวัดประมาณนี้ค่ะ จริงๆประวัติวัด วัดเนี่ยมันมีประวัติเล่าเล่ามาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยก่อนที่จะตั้งวัดมันเป็นที่ ที่โบราณประมาณนี้และสมัยก่อนคนแก่คนเฒ่าเขาก็เล่ามาให้ฟังแล้วก็เราก็มาเจอกับตัว ก็เลย คิดว่าเป็นเป็นติดเป็นวัดบ้านเกิดตัวเองก็อยากพัฒนาก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เราจะมี บุญพอที่จะ พาทุกคนทำศาลาหลังนี้เสร็จหรือเปล่าเพราะว่าศาลาใหญ่มากนะ ใหญ่มากอลังการมากสวยมากคือถ้าเสร็จก็ก็ชาวบ้านจะได้ใช้สอยเพราะหลังเก่าหลังคารั่วเวลาไปสวดมนต์ เวลาพระสวดมนต์ฝนตกเนี่ย หยดติ้ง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 เจ๊ไปนั่งสวดมนต์ตอนเข้าพรรษานะฝนตกแบบเวลาฝนตกมันก็หยดลงมาเพราะหลังคามันร้าวมันเป็นศาลา เก่านานแล้วก็เลยโอ้เอาทำก็ทำ ก็ทำเท่าที่เราเป็นกระบอกเสียงเราไม่ขอเพราะว่าคน คนยุคนี้เศรษฐกิจหาเงินง่ายยากมากเราก็จะแค่บอกว่านี่นะอย่างนี้อย่างนี้คุณอยากทำก็แล้วแต่คุณเราจะมาบอกเอาต้องพิมพ์ซองต้องอย่างนี้อย่างนี้เราหนูเป็นคนไม่เอาอย่างนี้นะ ถ้าถ้ามีคนเอาซองมาให้แจกเนี่ย สมมติว่างานงานอะไรก็ช่างที่เอาซองมาหนูไม่แจกนะ หนูจะเอาตังค์ตัวเองแลกใส่ เอามาห้าสิบซองหนูก็แลกใส่ซองยี่สิบห้าสิบห้าสิบซองหนูก็ส่งไปเลยหนูจะไม่แจกหนูจะเป็นคนอย่างนี้เพราะว่า เราไม่อยากไปบังคับเขาใส่ซองอ่ะเหมือนว่าการแจกซองมันเหมือนการบังคับแต่ถ้าเราบอกบุญนี้เขาอยากทำก็ทำเขาไม่อยากทำก็เรื่องของเขาก็คืออยู่ที่ศรัทธาของเขาเจ๊จะเป็นคนอย่างนี้ จนเดี๋ยวนี้ หลายๆท่านเขาจะไม่เอาซองมาให้นะเพราะว่าเขารู้ว่าเอามาแล้วเราไม่แจกเพราะว่าเราเราไม่อยากไปบีบบังคับให้เขาใส่ซอง ค่ะ สวัสดีค่ะ เราเป็นคนที่ที่จะคิดประมาณนี้ค่ะที่จะคิดประมาณนี้แล้วหลังมาก็ ก็ที่ว่าก็ก็ไม่ค่อยจะจะจะเอาซองเอาอะไรมาให้ค่ะถ้าทำบุญก็คือเหมือนเราอยากทำเนี่ย เราไปทำเองใช่ไหมคนอื่นก็ต้องเหมือนเราบางทีการให้ซองมาปุ๊บมันเหมือนกันต้องบังคับต้องใส่เรามีหรือไม่มีก็ต้องใส่ ดังนั้นเมื่อใครเอาซองมาให้เจ๊ปุ๊บ เจ๊เอาเงินตัวเองนี่แหละ นวดเสร็จแลกยี่สิบมาใส่ใส่ใส่ห้าสิบซองก็ใส่ห้าสิบซองยี่สิบซองก็ใส่ยี่สิบซองจนเดี๋ยวนี้เขารู้เขาก็เลยไม่เอามาให้ แต่เวลาทำบุญนี่ทำด้วยใจศรัทธามีแค่ไหนทำแค่นั้นไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะก็มาคุยเรื่องการทำบุญให้ฟังนะคะ โอเคแค่นี้เดี๋ยวไปเปิดร้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก็ว่างๆมาทักทายได้นะหน้าทุเรียนก็ทักมาเดี๋ยวจะเป็นไกด์พาเที่ยวสนุกค่ะสนุกมาก หน้าทุเรียนเป็นตั้งแต่ร้านตั้งแต่เนี่ยเขตทุเรียนหมดเลยคนนอกเขาไม่รู้ว่าพื้นที่นี้ทุเรียนอยู่ตรงไหน นะ อ่าเขาจัด ไปอย่างนี้เขาก็แค่ไปสวนดังๆแต่จริงๆอ่ะมันจะมีตามซอกตามซอยเป็นทุเรียนหมดเลยสวยมากแล้วทาง อ่าทางอบตเขาร่วมใจกันทำทาง และจริงต่อไปจะมีการ การจัดตามทางนี่ให้ให้ทุกคนขี่จักรยานเพราะตอนนี้แถบบ้าน เจริญมากเจริญมากจริงๆค่ะน่าเที่ยวมาก โอเคสวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะกดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยได้บุญด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยหนูหนูออกยากก็ตรงนี้แหละ <chuckles>